สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่แหลมนะคะ
And this is Oki.
ก็วันนี้เป็นวัน Christmas Eve
Christmas Eve วันก่อน
ค่ะ
Christmas.
ค่ะวันนี้เราจะมีเรื่องเรียนท่านเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนว่ามีท่านผู้ฟัง เอ่อ โทรศัพท์หาคุณแม่นะคะ คุณแม่แหลมว่า เอ่อ ทำไมพูดถึงแต่เรื่องคดีมีแต่เรื่องเลวร้ายอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวท่านผู้ฟังฟังแล้วก็จะคิดว่าทำไมในอเมริกาในเท็กซัสมันมีแต่เรื่องเลวๆร้ายๆมีแต่เรื่องฆ่ากันอะไรกัน คุณแม่ก็ต้องบอกว่ามันมีอย่างนี้ทั่วโลกนะคะ เหมือนกันทั่วโลก
ใช่พวก
ไม่ว่าเมืองเล็กเมืองใหญ่นะคะ ผู้คนเนี่ยยังทำอะไรโดยที่ไม่คิดไม่ยั้งคิดกันทั้งนั้น เพียงแต่ว่าในที่ต่างๆเนี่ยเราให้ความยุติธรรม หรือเราติดตามได้ได้ผลยังไงในการที่จะ เอ่อเยียวยาหรือให้ความยุติธรรมกับคนที่สูญเสียเท่านั้นเอง คุณแม่ก็เอาเรื่องทุกอย่างที่มาเล่าเนี่ย ลูกสาวเป็นคนชวนแนะนำมาว่าแม่แหลมทำเรื่องนั้นแม่แหลมทำเรื่องนี้
<laughs> อ่าฮะ
แล้วก็แม่แหลมไปหาข้อมูลมา แล้วโอเคเขาก็งานเยอะเหลือเกิน เพราะว่าทุกอย่างนี้เขา
อ้าว
create ทั้งนั้น แม่แหลมก็ต้องขอบคุณขอบใจเขาหลายอย่างมากๆเลยนะคะ ก็วันนี้เราจะทีแรกลูกสาวบอกว่าแม่แม่แหลมพูดว่าอยากจะพูดเรื่องคดีที่มันเกี่ยวกับวันคริสต์มาส เพราะวันนี้มันเป็นคริสต์มาสอีฟ
อือฮึ
แต่โอ๊กี้บอกว่าไม่เอาอะแม่แหลม เพราะว่าวันคริสต์มาสมันน่าจะเป็นวันที่เรามีความสุข เพราะฉะนั้นอย่าไปเอาคดีอะไรที่มันเกิดในวันคริสต์มาสมาเล่าเลย มัน
แต่ก็มีหลายอันแต่โอ๊กว่า
มีเยอะนะ
ของที่เราเล่าวันเนี้ยว่าเล่าอย่างอื่นดีกว่า
เล่าอย่างอื่นดีกว่า แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีคดีนะ ก็มี แต่ว่าไม่เกี่ยวกับคริสต์มาสก็ แล้วก็คดีทุกคดีเนี่ยมัน มันมี มันให้ประโยชน์ให้ ให้ข้อคิดกับเราในทุกๆเรื่องเลย ก็โอ โอเค วันนี้เราเริ่มเลยนะ โอเค
Yes.
เอ่อ เราจะไปวันนี้นอกเท็ก
นอกเท็กซัสอือฮึ
ซัสนะคะ เราจะไปกันที่เมืองเมืองหนึ่งชื่อ
Pierre, South Dakota.
เซาท์ดาโคตานะคะ เมืองนี้เนี่ย เอ่อ มีครอบครัวหนึ่งนะคะ มีสามีภรรยาแล้วก็ลูก เอ่อ สามีเขาเนี่ยชื่อแบรด เรียนะคะ ภรรยาก็ชื่อทามารีอาหรือแทมมี่เรีย
Tammy. อือฮึ
แล้วก็มีลูกสาว สามีนี่สี่สิบหก ภรรยาสี่สิบเอ็ด แล้วก็ลูกสาวชื่อเฮลี่อายุสิบสองปีคนเดียว ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งเช้าวันที่ วันที่แปดของเดือน เอ่อ กุมภาพันธ์ปีศูนย์หกเนี่ย แทมมี่นี่ติดต่อไม่ได้ คือปกติแทมมี่เนี่ยเขาจะคุยกับแม่เขาตลอดเวลานะคะแม่กับลูกสาวนี่คุยกันอยู่ตลอดเวลา
อือฮึ
ก็ไม่โทรหาแม่ แม่เขาก็สงสัยว่า เอ๊ะทำไมลูกเขาหายไป ก็
แทมมี่นี่คนเมียคนแม่ใช่ไหม
คนคนเอ่อเป็นเป็นเมียเป็นเมียเป็นแม่เป็นเป็นเมียก็โทรปกติเขาจะโทรหาแม่เขาแม่เขาชื่อบอนนี่บอนนี่เบิร์นส์เขานามสกุลเบิร์นส์นะคะเขาก็จะโทรคุยกับแม่เขาตลอดแต่นี่เอ๊ะทำไมแม่เขาบอกทำไมลูกเขาหายไปไม่โทรหาอะไรเงี้ยแทมมี่นี่ทำงานอยู่ที่เคมาร์ทนะเพราะฉะนั้นแม่เขาก็เอ๊ะ
โอเคโอเค โอเค อือฮึ
ก็เลยโทรไปที่เคมาร์ทดูว่าลูกสาวไปทำงานหรือเปล่า ก็ไม่มีไม่ไปแล้วเสร็จแล้วเขาก็นึกขึ้นมาได้ว่าที่เคมาร์ทเนี่ยลูกสาวจะจะต้องมีใครที่รู้จักที่เคมาร์ทที่พอจะคุยกันได้ก็เลยได้คุยกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อไบรอันเป็นเป็นทำงานร่วมกันนะนะไบรอันคลาร์กซึ่งจริงๆแล้วผู้ชายคนนี้เนี่ย เขามีความสัมพันธ์กับแทมมี่อยู่ไบรอันเขาก็เลยโอเคเขาจะเป็นคนโทรหาตำรวจเองเพราะสิบโมงแล้ว แทมมี่ไม่ show up มาเพราะฉะนั้นเขาก็โทรหาตำรวจโทรหาตำรวจเนี่ยไปบอกตำรวจว่า ไม่รู้ไม่มาทำงานแล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็คงจะเป็นเรื่องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีเป็นเหมือนกับเป็นมีความสัมพันธ์กับแทมมี่ซึ่งแทมมี่เนี่ยเขาแต่งงานแล้วนะเขามีครอบครัวอยู่แล้วตัวเองเนี่ยมามีความสัมพันธ์กับเขา ตำรวจก็เอ๊ะฟังแล้วมันตลกตลกเพราะว่าอยู่มาแจ้งคนหายแล้วไม่ใช่คนในครอบครัวอยู่อยู่ด้วยแล้วอยู่ก็มาเล่าให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยไปเป็นเหมือนเหมือนไปเป็นชู้อะไรทำนองเนี่ยมันดูตลกตลกตำรวจก็ไม่เชื่อ แต่ว่าก็ก็รู้สึกแล้วว่ามันก็มีเบื้องหลังทำไมฮะไบรอันทนไม่ได้นะ ไปที่สถานีตำรวจเองเลยไปแจ้งเองเลยไปเองเลยเพราะว่า
อ๋อ
คือมันเรื่องมันไม่มันมันน่ากลัวแล้วเขาก็เป็นห่วงแล้วว่าแทมมี่อาจจะเป็นอันตราย
แล้ว แล้วทำไมแม่แทมมี่หรือใครไม่โทรหาเอ่อผัวเขาอ่ะไม่มีใครโทรหา
ไม่มีใครโทรหาเขาก็คือเขาโทรโทรไปหาเอ่อที่เคมาร์ทแล้วที่เคมาร์ทก็ติดต่อไปที่ตำรวจเลยไงคะ
เขาเลย ก็น่าจะโทรหา husband
ก็ไบรอันโทรหาตำรวจเลย
อ้าว
อ่า
โอเค
คุณยายคุณยายก็โทรหาหลานที่โรงเรียน
แต่ไม่ได้โทรหาพ่อเหรอ
ไม่ไม่ไม่โทรหา เลย
That's weird.
ไปโทรหาหลานที่โรงเรียนเฮลี่อายุสิบสองเนี่ยเขาก็บอกเขาเจอแม่เขาเมื่อคืนตอนสามทุ่ม แล้วก็ตอนเช้าเขาก็ยังไม่เขาก็ไม่เห็นแม่เขาอีก ตอนสามทุ่มมาเจอแม่แล้วก็ตอนเช้าก็ถามพ่อว่าแม่ไปไหน
โอเค
ก็บอกว่าแม่ไม่อยู่ไปกับเพื่อนออกไปอาจจะหายไปสองสามวันแต่ว่าไม่ต้องไปบอกใครนะเพราะมันเป็นเรื่องภายในนี่ที่ที่ได้ความมาจาก จากเด็กกันนะ
ที่พ่อเขาบอกเขา
อ่าพ่อพ่อเขาสั่งเขาว่าไม่ต้องไปเล่าให้ใครฟังนะเสร็จแล้วเนี่ยตำรวจเนี่ยก็รู้สึกแล้วว่าเรื่องมันไม่ชอบมาพากลแล้วตำรวจนะแบ่งเป็นสามส่วนเลยส่วนหนึ่งไปที่บ้านก่อนเลยนะคะ
Oh my gosh ใช่
อีกส่วนหนึ่งไปหาสามีคือแบรด
สามีใช่
เอ่อเรียนี่ที่ เอ่อวอลมาร์ทเขาทำงานวอลมาร์ท
โอเค
เหมือนกัน <laughs> วอลมาร์ทเคมาร์ทไปทำเขาทำงานที่วอลมาร์ทเป็น
เหมือนกันใช่
assistant manager นะ นะคะแล้วอีกคนตำรวจอีกชุดหนึ่งไปหาเด็กที่โรงเรียน
โอเค
ไปสามสามที่เลยนะปรากฏว่าตำรวจไปที่บ้านเนี่ยเข้าไม่ได้ บ้านเขาปิดใช่ไหมเพราะไม่มีใครอยู่
ใช่ ก็ทำงานกัน
ก็ไปส่องดูตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นก็ไป
อือฮะ
ส่องเห็นที่ตรงโรงรถ เห็นรถ Black Dodge Durango เนี่ยจอดอยู่ ที่มันน่าแปลกใจคือมันมีกลิ่นของ แบบน้ำยาทำความสะอาดเนี่ยมันแรงมากเลย
เออเออ
แล้วที่พื้นของโรงรถเนี่ยมีรอยสีน้ำตาลเหมือนมีการ เอ่อเหมือนมีการชะล้างอะไรอะล้างเลือดอะไรทำนองนั้นและที่สำคัญคือที่ประตูรถเลยเนี่ยมีรอยเลือดหยดเลยเห็นเลยว่าเลือดนี่หยดติ๋งๆเลยอ่ะเพราะฉะนั้นตำรวจก็ส่งสัญญาณไปเลยถึงกับอีกฝั่งหนึ่งที่ไปพบ
อือฮึ เรารู้แล้ว
แบรด ที่ วอลมาร์ทว่านี่นะมาแต่เข้าไม่ได้นะคอยคอยอยู่ตำรวจที่นั่นก็เลยถามแบรดว่า
<laughs> อะไรเกิดขึ้น
ตกลงมันเกิดขึ้น
ใช่
ภรรยาอยู่ไปไหนเขาบอกอ๋อเมื่อคืนนี้เนี่ยเขาเนี่ยตอนตอนประมาณสักสี่ทุ่มครึ่งเขานอนแล้วล่ะ ก็มีเสียงรถเข้ามา
โอเค
รถแฟนเขารถรถ Dodge Durango นี่เป็นของของแทมมี่นะ
ของเมียเขา
อ่าฮะ มีรถจอดเข้ามาคือแทมมี่คงจะเลิกงานแล้วเข้ามาแล้วก็เขาก็มองดูทางหน้าต่างอ่ะเห็นแทมมี่เนี่ยนั่งรถไปกับผู้ชายคนหนึ่ง
โอเค
นั่งรถไปกับผู้ชายคนหนึ่งด้วยความที่เขาอยากรู้ว่าเป็นใครเขาก็ไม่เขาบอกเขาไม่รู้จักว่าไปกับใครเขาก็ออกไปขับรถของผู้หญิง
อืม
ขับรถไอ้ไอ้ไอ้ดูแรงโก้เนี่ยตามไปปรากฏว่าตามไปถึงตรง
Durango อ่าฮะ
ตรงสี่แยกอะไรส่วนหนึ่งเนี่ยรถเขาเสียเขาก็เลยหายตามไม่เจอเขาก็เลยกลับบ้าน เขาก็บอกกับตำรวจอย่างนี้
โอเค
อ่ะ ตำรวจก็บอกโอเคถ้าอย่างนั้นถ้าฉันจะค้นบ้านอยู่เนี่ยอยู่จะอนุญาตให้ฉันเข้าไปแล้วตรวจในบ้านอยู่ได้ไหมเขาก็บอกได้เขาไม่มีปัญหาอะไรให้ตำรวจมาดูได้
เขาก็ให้เข้า
เขาก็ให้เข้าปรากฏว่าตำรวจก็มาพอมาถึงก็เปิดบ้านไปเจอโรงรถไปเจอหยดเลือดไปเจอเอ่อที่ห้องนอนก็มีตรงผนังผนังวอลของของห้องนอนเนี่ยห้องนอนเขาแยกกันนะเอ่อระหว่างแทมมี่กับสามีเขาเนี่ยเขาแยกห้องนอนกันห้องนอนของผู้หญิงเนี่ยมี
อือฮึ
รอยเลือดกระเด็นไปเขาก็เลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือโทรศัพท์วางอยู่ตรงที่แต่งตัวนะ
รู้เลย โทรศัพท์ของผู้หญิง
โทรศัพท์ของผู้หญิงกระเป๋าอยู่ที่ครัว
โอเค
อ่าแล้วรถก็อยู่เพราะฉะนั้นทำไมมะตำรวจจับเลย
รู้เลย
สงสัยเลยเขาเรียกเป็น suspect ใช่ไหมลูกเป็นผู้ต้องสงสัยเลยจับเลยนะคะพาไปที่สถานีตำรวจเลยแล้วก็ที่ตำรวจที่ไปสอบเด็กก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเด็กก็ตอบบอกว่า
อือฮึ
ก็คืนนั้นเนี่ยตอนดึกแล้วล่ะแม่เขาเจอแม่เขาตอนสามทุ่ม
แสดงว่าแม่เขากลับมาบ้านแล้ว
กลับมาบ้านแล้วไอ้ที่กลับมาสี่ทุ่มครึ่งนี่มันไม่ตรงกับที่ลูกแล้วใช่ไหม
ใช่
ตอนสามทุ่มเนี่ยเขาเห็นแม่เขาแล้วเขาก็ไปนอนแต่ตอนเช้าเนี่ยเขาเห็นพ่อเขาเนี่ย เอ่อถือหอบไอ้ผ้ามาเยอะแยะเลยแล้วก็มามาใช้เครื่องซักผ้าตอนเช้าแล้วเขาก็ถามแม่นี่นี่นี่เด็กก็บอกกับตำรวจเหมือนเดิมเหมือนเหมือนที่บอกกับยายอะนะว่าถามพ่อว่าแม่ไปไหนพ่อก็ตอบว่าไปกับผู้ชายคนหนึ่งอาจจะไปสักสองสามวันแล้วก็อย่าไปบอกใครนะเพราะนี่เป็นเรื่องภายในครอบครัวเด็กก็เล่าตามตามที่เขารู้มานะคะ
อือฮึ สองสามวัน อือฮึ
ยิ่งก็ยิ่งเสริมใหญ่เลยใช่ไหมว่าอันนี้มันน่าสงสัยแล้วแบรดเขาก็บอกว่า ตำรวจจับแล้วนะแต่เขาก็อยู่ในห้องขังนะ
โอเค
เขาก็บอกว่าถ้ายูเจอศพเนี่ยยูจะ ไม่คิดว่าฉันเนี่ยเป็นคนฆ่าเลยเพราะว่าเป็นยูจะเห็นเลยว่าฉันเป็นผู้บริสุทธิ์ถ้ายูไปเจอศพเมื่อไหร่ ตำรวจก็แปลกใจว่าเอ๊ะพูดอย่างนี้มันหมายความว่าอย่างไงนะ จนกระทั่งผ่านไปพอวันที่สองผ่านไปสองวันเจอศพค่ะ
Oh, okay.
เจอศพแต่ว่าตำรวจไปเจอเอง เอ่อเฮลิคอปเตอร์ที่ที่บินอยู่ตรง lake lake ชื่อ lake อะไรนะลูก lake
Oh, Ahi.
โอ้ยเนี่ยแล้วก็เป็นเป็นเขื่อนด้วยเนี่ย พบตรงรางน้ำเนี่ยไปเจอศพของ
อ๋อ
แทมมี่
แทมมี่
ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลย แล้วก็
Ugh.
ถูกเฉือนคอที่ตามตัวนี่ถูกแทงทั้งหมดสามสิบหกแผล
Oh, that's a lot.
สามสิบหกแผลก็เอามานะคะคือตอนนี้รู้แล้วนะว่า ไบรอันเนี่ย ไบรอันคลาร์กเนี่ยคือเป็นแฟนของ
Brian Clark คือแฟนที่ทำงานที่เคมาร์ทด้วยกัน
แฟนของ ทำงานที่เคมาร์ทค่ะ
นั่นชื่อ Brian แต่ว่า
แล้ว ไบรอัน
สามี
ชื่อแบรด
ที่ ชื่อ Brad โอเค
โอเคแล้วก็สาเหตุหนึ่งที่ที่ลูกบอกก็คือว่าแม่เนี่ย กับพ่อเนี่ยจะหย่ากัน ลูกรู้นะลูกบอกพ่อเสียใจมากเลยอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตอนที่ตัวแทมมี่เนี่ยเขาก็สารภาพกับสามีเขาว่าเขามี
อือฮะ โอเค
affair เขามีแฟน แล้วก็ตั้งแต่เดือนมกราแล้วเหตุการณ์ที่เกิดเดือนกุมภาตั้งแต่ประมาณเดือน มกราเนี่ยเขาบอกกับแฟนเขาแล้วว่าเขาเขาเขามี affair เขามีคนรักเพราะฉะนั้นเขาขอหย่าสามีเขาก็เสียใจแบรดนี่เสียใจมากก็ไปบอกกับบอนนี่นะฮะแม่ยายเนี่ยว่า ช่วยไปพูดกับ เอ่อแทมมี่ทีเถอะว่าอย่าอย่าเลิกเลยก็คือไหนๆก็สร้างครอบครัวมาด้วยกันแต่แทมมี่เขาไม่ยอมเขาไงเขาก็จะเลิก ซึ่งก็ทุกคนในในครอบครัวเขารู้หมดเรื่องนี้ ก็มีมีจดหมายเข้าไปหาทั้ง อัยการทั้งตำรวจเนี่ยมีทั้งหมดสี่ฉบับ ส่งเข้าไปแล้วก็บอกว่าให้ไปค้นตัวแทมมี่ที่ศพเนี่ยเธอถูกข่มขืน
Oh.
และก็ จะพบถุงยางอยู่ในตัวเธอ
Oh my gosh.
เอ๊ะตำรวจก็แปลกใจนะ
แต่ไม่รู้ว่าใครเขียนมา
ไม่รู้ใครเขียน
โอเค
ไม่รู้ใครเขียน แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยก่อนหน้าที่จะได้จดหมายเนี่ยตอนนั้นเนี่ยแบรดเนี่ยยังอยู่ในคุกอยู่เพราะว่า
อือฮึ
ตำรวจเขาจับอยู่เนี่ยนะยังยังไม่ได้ประกันออกมา ก็มีพี่พี่เขา ไม่ใช่พี่ที่เป็นแฝด นะคะไปเยี่ยมเขาแล้วก็คุยกันระหว่างที่คุยกันตำรวจเนี่ยปกติเวลาผู้ที่มาเยี่ยมผู้ต้องหาเนี่ยนะผู้ต้องสงสัยเนี่ยตำรวจจะจ้องเลยแล้วก็จะคอยดูว่าเขาคุยอะไรกันถ้าแอบฟังอะไรได้ดูอะไรได้ปรากฏว่าแบรดเนี่ยเขียน
อือฮึ ใช่
เหมือนแผนที่บอกกับแฝดเนี่ยนะแฝดเขาชื่อเบรดแหมชื่อเขาคล้ายๆกันนะ แฝดนี่ชื่อเบรดตัวเขาชื่อแบรด
โอเค
บอกว่าให้ไปตกปลาตรงนั้นสิ ตรงใกล้ๆกับเขื่อนน่ะตำรวจเขาก็สงสัยว่าเฮ้ย
ใช่
คนหนึ่งอยู่ในคุกจะเป็นรอดจะไม่รอดจะอะไรแล้วก็คนเนี่ยแฝดเนี่ยเป็นพี่น้องกันแท้ๆเนี่ยมาเยี่ยมแล้วมาบอกให้ไปตกปลาตรงนี้สิดูมันผิดปกติตำรวจก็ไป สืบไปหาเลยไปค้นหาแถวนั้นก็ไปเจอ ข้าวของเลยเป็นต้นว่าเอ่อผ้าผ้าปูที่นอนนะคะแล้วก็แผ่นพลาสติกที่ใช้ปูบน บนที่นอนน่ะนึกออกไหม แผ่นพลาสติกถ้าปูแล้วพอปูผ้าปูที่นอนทับเนี่ยถ้าเกิดเลือดมันหยดลงไปเนี่ยมันจะไม่ลงซึมเข้าไปในที่นอน
ใช่เขา
เพราะถ้าซึมเข้าไปในที่นอนนี่มันแก้ไม่ได้อะ
แสดงว่า
ยังไงต้องทิ้งลูกเดียว
คิด คิดวางแผนมาหมดแล้ว
อ่าฮะไปจะไปไปเจอไว้หมดเลยนะ ทิ้งอยู่แล้วก็มี ถุงยางอนามัยกล่องหนึ่ง แต่หายไปอันหนึ่ง
เออ ก็ที่ในจดหมายที่บอกว่าไปหาในผู้หญิงได้
เออฮะ อ่าฮะหายไปอันหนึ่งตำรวจเขาก็เก็บมาข้อมูลมาอันนั้นเก็บมาแล้วก็เขาก็แบรดแบรดเขาก็ภาคภูมิใจมากนะว่าถ้าเจอเนี่ยเขาจะพ้นผิดเลยเพราะว่าเนี่ย แทมมี่เนี่ยโดนข่มขืนแล้วไปดูสิมีถุงยางอนามัยอยู่ในตัว ตำรวจก็บอกเอ๊ะทำออทอปซี่แล้วไม่เจออ่ะไม่เจออะไรเลยและในจดหมายนั้นน่ะเขียนบอกว่าเอ่อคนที่ฆ่า คนที่ทำร้ายแทมมี่นี่คือแบรนด์คลาร์กซึ่งเป็น คนรักของเธอนี่แหละมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะไม่น่าจะมีคนรู้ ตำรวจก็สงเริ่มสงสัยแล้วก็ไปดูว่าจะคนใครเป็นคนเขียนจดหมายฉบับนี้รวมทั้งเอา เอ่อศพของแทมมี่มาตรวจใหม่ ปรากฏว่าตรวจออทอปซี่ครั้งที่สองเจอจริงๆ แต่ถุงยางเนี่ยมันเข้าไปลึกอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นตรวจครั้งแรกก็เลยไม่เจอ หรืออาจจะตรวจไม่ละเอียด เพราะรู้อยู่แล้วว่าตายเพราะอะไร ก็ไม่ได้ตรวจละเอียดเรื่อง เอ่อการข่มขืน เอ่อเสร็จแล้วเนี่ยตำรวจก็สงสัยว่า เอ๊ะ จดหมายนี้มันใครเขียน ก็ไป ดูไอ้วิดีโอที่ คอยดูว่า ใครมาเยี่ยมแบรดบ้าง เพราะว่าคนที่รู้อันนี้เนี่ย คนที่เขียนอันนี้รู้เนี่ยจะต้องเป็นคนร้ายแน่ๆ เพราะ เพราะถ้ารู้ว่าถุงยางมันอยู่ในตัวเนี่ยจะต้องเป็น เป็นคนที่รู้เรื่องราวทั้งหมด ก็ไปดูวิดีโอก็เจอว่าไอ้ตัวแฝดเนี่ยเขามาเยี่ยมแล้วมีการเขียน เอ่อ ส่งจดหมายเขียนกระดาษให้กัน แล้วก็หลังจากนั้นก็ ก็จดหมายนี้ถูกส่งไป ก็ไปเอา เบรดเนี่ยมาสอบสวน
เบรดคือแฝดเขา
แฝดเขาเนี่ยมาสอบสวน ซึ่งหลังจากสอบสวนแล้วเนี่ยเขาก็สารภาพ ทีแรกตำรวจ นั่นนี่เลยนะ จะให้ เอ่อ ผู้พิพากษาสั่งจำคุกเลยนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง วัน ในฐานะที่ เอ่อ ทำ เอ่อ คล้ายๆกับว่า เอ่อ สร้างหลักฐานปลอมมาให้กับตำรวจไขว้เขวอะไร สั่งจำคุกเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง วัน แล้วหลังจากที่ เอ่อ แบรดขึ้นศาลแล้วเนี่ย ตำรวจก็บอกว่า อัยการก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าอยู่ให้การรายละเอียดเล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ย เอ่อ จะลดโทษให้จากที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง วันที่ ที่ถูกขังเนี่ยนะ เบรดเขาก็เลยยอมรับว่าบราดเนี่ย เอ่อ ตัวแฝดเขาเนี่ยเป็นคนเขียนให้เขาร่างจดหมายให้เขา แล้วเขาก็เอาออกมาแล้วก็มาเขียน แล้วก็หลังจากนั้นก็ส่งไปตามที่อยู่ต่างๆที่ ที่เนาะ เอ่อ แฝดเขาเป็นคนบอก เขาก็ทำตามนั้น เขาก็สารภาพหมดเลย
เขายอมรับเลยว่าเขาช่วย
เขายอมรับว่าเขา เขาผิด
เขาเขาผิด
อ่า เขา เขาก็ เขาก็ยอมรับเพราะว่าเขาทำไม่ดีจริงๆ ซึ่งเรื่องมาก็ตกปรากฏว่าหลังจากผ่านไปปีหนึ่งก็ศาลก็ตัดสิน ทีนี้เซาท์ดาโกตาเขาไม่มี ไม่มีโทษประหารชีวิตใช่ไหมฮะ ทีนี้วันที่เขา เขาขึ้นให้การเนี่ย มันน่าจะช็อกอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าแบรดเนี่ยขึ้นพูดในศาลว่าสาเหตุที่เขายอมที่จะถูก จำคุกตลอดชีวิตเนี่ย เขายอมรับผิดทั้งหมดเนี่ย เป็นเพราะว่าเขาต้องการจะช่วยลูกสาวเขา
What?
คนที่ฆ่าแทมมี่เนี่ยคือแม่คือลูกสาว
ฮะ เขาพูดมาอย่างนั้น
เขาพูดอย่างนั้นเขาบอกลูกสาวเขาตอนนั้นอายุสิบสองเนี่ยน้ำหนักเก้าสิบ พาวเนี่ยนะ เป็นคนฆ่าแม่โดยที่เขาบอกเขาตื่นขึ้นมาตอนดึกเขาเห็นออกมาเนี่ยเห็นแทมมี่เนี่ยตัวเปื้อนเลือดหมดเลย แล้วก็ที่ที่หนงที่นอนอะไรเนี่ยก็เจอเลือดทั้งนั้นเลย แล้วก็ลูกสาวเขาเนี่ยเหมือนเหมือนละเมอใช่ไหมลูกเหมือนละเมอ
ใช่
ไม่ไม่รู้เรื่องแล้วก็แล้ว
sleepwalk ยังหลับอยู่
อ่าแล้วเขาก็เลยบอกว่าอ่ะโอเคเขาก็จะ cover ทุกอย่างเนี่ยนะปิดบังทุกอย่างเนี่ยเพื่อช่วยลูกสาวให้ลูกสาวพ้นผิดเขายอมเสียสละชีวิตตัวเขาเอง
เขาพูดมาอย่างนั้นคือ
เขาพูดอย่างนี้เขาพูดอย่างนี้
บอกว่าลูกเขาเป็นคนทำ
ลูกเขาเป็นคนทำแล้วเขาก็ช่วย cover โดยการที่ว่าเอาศพไปทิ้งเอาอะไรแต่อะไรว่าอะไรทั้งหมดคือคือสิ่งที่เขาพยายามที่จะ แก้ตัวด้วยวิธีต่างๆเป็นต้นว่าเธอโดนข่มขืนตำรวจก็ไม่เชื่อลูกขุนก็ไม่เชื่อแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีสุดท้ายเขาแล้วว่าว่าเขาเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะ เบี่ยงเบนได้แล้วคือเขาต้องยอมรับผิดลูกเดียวเนี่ยเขาก็เบี่ยงไปอีกว่าเป็นลูกสาวทำ
เขาไม่บอกเลยไม่ confess confess ภาษาไทยอะไรนะ
เอ่อ รับสารภาพ
เขาไม่ confess เลยว่าเขาเป็นคนทำ
เขาทำเพราะอะไรแล้วเขาอ้างว่าที่ลูกสาวทำเพราะว่าลูกสาวโกรธแม่มากที่จะหย่ากับพ่อ
เออ
ที่จะทำให้ครอบครัวหย่ากันเพราะลูกสาวก็เลยฆ่าแม่ซึ่งโอ้โหเป็นอะไรที่ ทุกคนนะ นึกไม่ถึงว่าผู้ชายคนนี้ทำได้ยังไงโดยเฉพาะ
คิด
ยายนะ
คิดกับตัวเองแค่นั้นน่ะ
บอนนี่เบิร์นส์นี่บอกร้องไห้แล้วบอกว่าทำไมทำไมเธอจะทำลายลูกขนาดนั้นแล้วก็ทำไมคิดได้อย่างนั้นแล้วเจ้าตัวเขาก็เฉยนะ ขึ้นในศาลเขาก็มองหน้าลูกเขาแล้วเขาก็ยิ้มยิ้มเหมือนกับว่า
อยู่ค่ะ
เขาคิดอะไรอยู่แล้วเขาทำทำได้อย่างไรก็ปรากฏว่าศาลตัดสินค่ะ
ศาลเบื่อแล้วไม่เอาอยู่หยุดพูดแล้ว
ลูก ลูกขุนไม่เชื่อลูกขุนเขาไม่เชื่อววิธีการที่อยู่พูดเขาไม่เชื่อแล้วก็ตัดสินให้จำคุกห้าสิบห้าปีแล้วไม่มี parole ไม่มี parole นะ ศาลตัดสินเนี่ยใช้เวลาหนึ่งปีหลังจากวันที่เขาฆ่าเมียเขาเนี่ยนะ ลูกสาวก็อายุสิบสามแล้ว ศาลนี่สั่งเด็ดขาดเลยว่าไม่ให้ติดต่อลูกไม่ว่าจะทั้งจดหมายหรือโทรศัพท์ในชีวิตนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะติดต่อกับลูกและไม่มีสิทธิ์ที่จะติดต่อกับครอบครัวของแทมมี่ไม่ว่าด้วยเรื่องอะไรทั้งนั้น แล้วทุกคนก็เข้าใจว่าแบรดนี่คงจะตายในคุกเพราะเขาตอนที่เขามีปัญหานี่เขาสี่สิบหกแล้ว ติดคุกห้าสิบห้าปีคุณตายแน่ๆอยู่ในคุก แล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกสลดใจเลยที่ไปโทษลูกสาวไม่ได้ขอโทษหรือไม่ได้รู้สึกผิดเลยแล้วเรื่องของการที่เขาไปโทษลูกสาวว่าทำเนี่ยเป็นเรื่องที่โจษจันกันมาถึงเดี๋ยวนี้ รายการต่างๆที่เอามาพูดเนี่ยจะพูดถึงแต่ละเรื่องนี้ แล้วก็ไปสัมภาษณ์ลูกว่าทำไมเขาก็เสียใจนะว่าทำไมพ่อเขาทำกับเขาได้ขนาดนี้
เขาเคยรับบอกว่าโอเคคนไม่เชื่อเขาแล้วเกี่ยวกับลูกสาวเขาก็เลยกลับมาบอกเลยเพราะว่าโอเคเขาเป็นคนฆ่าแทมมี่จริงๆเงียบไปเลย
ไม่เลยเขาไม่พูดเลย เขาไม่พูด เขาไม่พูดเลยเงียบไปเลย
แต่ evidence บอกทุกอย่างว่าเขาเป็น
ก็เขาทำ
คนคนทำแน่นอน
เพราะว่าที่เตียงนอนเนี่ย ถ้าอยู่ไม่อยู่ดีๆเนี่ย อยู่ไปเอาพลาสติกไปปูทำไมอ่ะ
yeah เขาก็อยู่ plan
ว่าอยู่จะฆ่าบนที่นอน
ไว้แล้ว
เขาเขาบอกว่า เพราะฉะนั้นไอ้การฆ่าแทมมี่นี่คือฆ่าบนที่นอนนั่นแหละ นะแล้วก็เพราะฉะนั้นเลือดมันก็ไม่หล่นลงไปที่ฟูกใช่ไหม
อือฮึ
ที่นอนใช่ไหม
แต่เขาไม่คิดเกี่ยวกับข้างเขาเรียกว่าอะไร the wall ใช่
กระเด็นไปเขา เขาเขา เขานึกไม่ถึง เขานึกไม่ถึง แล้วไอ้เรื่องคอนดอมก็เหมือนกัน ถ้าเขาไม่พูดเนี่ย ใครจะรู้
ใช่ yeah
ใครจะรู้ เพราะฉะนั้นยูเป็นคนทำอ่ะ ยูถึงได้รู้ว่ามันยังอยู่ในตัว เพราะว่าตรวจแล้วก็ไม่พบ ไม่มีร่องรอยการข่มขืน ถูกไหม ก็ ก็ ก็ทางนี้เขาก็ฟังข่าว เอ้ย ไม่มี เขาถึงได้เขียนจดหมายบอกบอกว่าให้ไปดูมันมีคอนดอมอยู่ในตัว มันก็ มันก็ร่างกายมันก็ มันก็หาไม่เจออะไรอย่างเนี้ย เพราะฉะนั้นยูต้องเป็นคนฆ่า ไม่ใครจะรู้ มียูรู้อยู่คนเดียวเนี่ย เรื่องมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ
อันที่โอ๊กถามมาแหลมตลอดเรื่องเนี้ยคือตอนที่เขาเล่าให้ตำรวจว่าแทมมี่กลับมาบ้านแล้วเขาไปเห็นข้างนอกว่าขึ้นไปรถอีกคนนึงอ่ะขึ้นไปรถผู้ชายอ่ะแล้วเขาเข้าไปในเขาขับรถของแทมมี่ตามไปอ่ะปกติถ้ายูจะไปตามใครนะยูก็ขึ้นรถของยูเองสิ
โอเค มันคล่องกว่าใช่ไหม
เขาอยู่ใช่ขึ้นรถของเขาเองสิแล้วก็ตามไปทำไม
แล้วไปรถผู้หญิงทำไม
ก็ก็แน่นอนก็โกหกแล้วเพราะว่าโอ๊กว่าคืนนั้นน่ะ
อืม
คืนนั้นดึกแล้วเขาเอาศพ
ไปทิ้ง
เอาตัวไปทิ้งใช่แล้วก็ขับกลับ
อ่าฮะ แล้วก็เอา
แต่
เอาไอ้พวก ไอ้พวก เอ่อ พวกปูที่นอนไปทิ้งอีกที่หนึ่ง
อีกที่หนึ่ง
เอ่อ ขับกลับมาแล้วมารถเสียใช่ไหมลูก
ใช่รถเสียแล้วก็ตำรวจก็ไปช่วยเขาเขามีวิดีโอนี่ว่าที่ไปช่วย
เออ เขาก็เลย เอ่อ แล้วเขาก็เลยหาวิธีโกหกเลยว่า
อือฮึ
เพราะตำรวจเห็นว่าอยู่มาทำอะไรตีสองตีสามอะไรข้างนอกถนน
ใช่ก็เลยต้องนั่งคิดเลยว่า
เออ เออ เพราะเพราะว่าจะตามไปดูเออ
ว่า แกล้งพูดว่าตาม
ตามไปดู
แต่ปกติอยู่ตามใครอยู่ไม่ใช้รถคนอื่นหรอก
เพราะฉะนั้นแสดงว่าคนนี้เนี่ย คิดจะจะโกหกตลอดเวลา จะโกหกตรงนี้ จะโกหกตรงนั้น จะไปตรงไหนดี จะเริ่มตั้งแต่โกหกลูกแล้วล่ะว่า แม่ไปสองสามวัน แล้วอย่าไปบอกใครนะ
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เริ่มแล้ว เริ่มโกหกแล้ว
แต่อยู่ได้จับแล้วอยู่ได้ขึ้นศาลแล้วแล้วก็ไปเติมตรงที่
ก็
ไปว่าว่าลูกเป็นคนทำ นั่นไปอีก ที่หนึ่งเลย
ใช่แล้ว ก็โอเคนะคะ เรื่องนี้ก็ ทำให้เรารู้ว่ายังไงก็ตามเนี่ย ยูก็ต้องทิ้งอะไรที่ให้คนเขาสืบจับได้ คุณไม่มีวันรอดไปได้หรอกถ้าคุณทำผิด นะคะ มันคล้ายๆกับมันเหมือนกับ มันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งดลใจให้ทุกอย่างมันจะต้องมีการตอบแทนคุณทำผิดคุณก็ต้องรับผิดค่ะ วันนี้เราก็จบเรื่องนี้นะคะ เราก็ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับคริสต์มาส แต่ว่าเราก็ใกล้วันนี้วันคริสต์มาสอีฟคุณแม่ก็กับเอ่อพี่โอกี้ก็ขออวยพรท่านนะคะ แต่เรามี เรื่องอยากจะเรียนว่า สำหรับวันนี้ที่เป็นคริสต์มาสพรุ่งนี้นะคะ เราจะมี คลิปอีกอันหนึ่งเป็นของ We Are in Texas
ไม่ใช่คดีนะ
ซึ่ง จะไม่เกี่ยวกับเรื่องคดีเป็นเรื่องเกี่ยวกับทั่วๆไปเกี่ยวกับคริสต์มาส
ใช่
เขาก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ รัฐเท็กซัส โดยทั่วๆไปแล้วก็ การขอวีซ่าแล้วก็ความเป็นอยู่ของคนในเท็กซัสในช่วงคริสต์มาสนะคะเป็นอันที่แถมมาโบนัสมานะลูก
อือฮึ เราทำมาโบนัสสามครั้งแล้ว อันนี้จะเป็นอันที่สี่
ที่สี่แล้วเออโอเคขอให้ท่านมีความสุขนะคะเราจะมาพบท่านทุกวันพุธแล้วก็วันศุกร์
Yes.
อ่าแล้วก็เราเรื่องราวสาระอะไรที่มันเป็นประโยชน์เราก็เก็บไว้อะไรที่มันไม่มันไม่มีประโยชน์อะไรที่มันมันที่จะช่วยเตือนสติเราได้ก็จะเป็นประโยชน์อีกเหมือนกันสำหรับทุกๆท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็มีความสุข ขอบคุณสำหรับวันนี้อย่าลืม Subscribe นะคะคอมเมนต์นี่เราตื่นเต้นแล้วดีใจมากอ่านทุกอัน้แล้วก็มีความสุขมากจริงๆค่ะ
เย แล้วขอฟังอันพรุ่งนี้นะ
ก็อย่าลืมฟังพรุ่งนี้
นั่นมะแหลมเขาอยู่ในโชว์นั้นด้วย
ค่ะขอบคุณนะคะ Merry Christmas ค่ะสวัสดีค่ะ
ไป Merry Christmas สวัสดีค่ะ Bye.
บาย